วันนี้มาดามก็อยู่วัดป่านะคะมาหาหลวงลุงนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาให้หลวงลุงเลย เพราะว่าช่วงนี้ซับจางค่ะ แต่มาได้ของจากหลวงลุงเต็มเลยค่ะ หลวงลุงให้
มีแต่มักแตงโม
แตงโม ให้ขนมให้น้ำให้นมนะคะ อันนี้ก็อยู่วัดไหนคะอ่ะสัมภาษณ์หลวงตาเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดิ พี่โบมลงน้
หลวงลุงค่ะหลวงลุง
วัดโคกทราย
พูดดังๆพูดดังๆ เราไม่มีไมค์เราต้องใช้ไมค์ในตัว
ต้องให้อาจารย์ องค์แล้วเขาสัมภาษณ์
อ๋อ
อันนี้วัดอะไรนะคะ
ำเดี๋ยวรอเข้ามาก่อน เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันไปถ่าย
วัดโคกทราย
วัดโคกทรายอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
รูปด้วย ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
ก็
เป็นวัดป่าไง
เป็นวัดป่าค่ะ
เป็นสำนักสงฆ์อยู่
เป็นสำนักสงฆ์นะคะ ก็บวชชีพราหมณ์ได้ไหม มีบวชชีพราหมณ์ไหม
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ไม่มีบวชชีพราหมณ์นะคะ แต่ก็มาทำบุญ
เออน่าจะมาบวชเนาะ
ถวายอะไรได้นะคะ ถวาย อาหารเช้าจังหัน
อะไรหมด
เออบวชอยู่นี่
เช้าเพลอะไรอย่างนี้ได้นะคะ น้ำปานง
ไปด้วย
เบื่อพวกเองมากเลย
ปานะอะไรอย่างนี้มาได้นะคะ ก็มีพระอยู่กี่รูป
เบื่อลูกแล้ว
ห้า
มีพระอยู่5รูปนะคะ
เลยจะมาบวชอยู่นี่แหละ
ก็ กุฏิก็สวยค่ะ พี่ส่องกุฏิเลยค่ะ กุฏิก็สวยนะคะ วัดก็มีแม่น้ำมีอะไรให้นะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มายังมีคลองนะคะ
ลองชนประทาน
ชลประทานนะคะ
ข้างหลัง
ของอำเภอภูสิงห์นะคะ
พาทิพย์เอาไป ดังถึงไหนหนูไม่เล็กน่ะ
ดังไกลถึงต่างประเทศเลยค่ะคลิปแม่
น่ากลัว น่ากลัวมาก
ทุกประเทศเลยค่ะ เกาหลี สิงคโปร์ บาเลน ญี่ปุ่น
เทศด้วยเราเหมือนกัน
อะไรอีกไปเต็มเลย
บาเรน บาเรน
อันนั้นใครคะน่ะ อันนั้นผีบอกสัมภเวสีบอก
จะโดนมึงแค่น้อย
ขอตาหน่อย
ถึงแล้ว วัด
ได้ไหม
เห็นไหม โมบองยมโอยเนียง ก็มีแม่ตะเคียนด้วยนะคะ
ไม่ได้เค็มอะไรรู้
แม่ตะเคียนชุดสี แม่ตะเคียนชุดสีเหลืองนะคะ วัดยังไม่ดังนะคะ ยังไม่ค่อยเจริญนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆเลย
ก็เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญบ้างนะคะ 20 30 ก็ได้ค่ะ
รถไฟ
ก็ล้านคนก็ได้แล้วกี่อันนี้ล่ะ
ร้านเกียบ
โอ้
ร้านเกียบ
มาเดี๋ยวหนูถือเอง
ไปเข้าไปข้างในไหม
จุดตามนกแกคือ
อันนี้ก็
ผมยัดแม่กิจ
คนขับรถให้มานะคะ
โอ้ยคุณเสียคนขับรถ
คนขับรถ
เกิดได้ทีป่ะ
คนขับรถแทบจะไม่มาเลยอยากจะนอนเลยซ้ำ
กุฏิไทยแฝด9 4 5 9งวดหน้าเลยค่ะ459มาแล้วค่ะ เราจะมาขอของดีจากหลวงตานะคะ
เอาแล้ว ว่าแล้ว
มีของดีอะไรเอามาให้หนูมั่ง
ยังไม่ทาแป้ง
ไม่มีเลยมีแต่ความดี
ความดีมีแล้วอยากได้ของดีอีก
แต่ใส่ความดีก็มีความดี
จะเอาไปขาย
หลวงตาก็จะขาย
จะขายกินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ขายให้หมด
มีอะไร
วัดกว้างนะคะร่มรื่นนะคะ
แต่ช่วงนี้ไม่ร่ม เพราะฤดูใบไม้ร่วง
ใบไม้มันร่วง
ของญี่ปุ่น
ตอนนี้เราอยู่ประเทศดูไบค่ะดูไบไปก่อน ดูไบไปก่อน
ใบเกลื่อนเต็มพื้น
เอากวาดเลยค่ะ
ไปนิมนต์หลวงพ่อเข้าไปข้างในไหม
อ่ะ ก็นั่งข้างนอกก็ได้
ไม่ใช่มันเด็กๆนั่งด้วยมันจะได้
นู่นเด็กๆไปทางนู้นกันนะคะ
โอ้ยเข้าทางโน้น
เด็กๆไปที่เขื่อนนะคะ
นานาอย่าไปแค่อย่าพึ่ง
อันนั้นอะไรน่ะ อันนั้นอะไรน่ะ ลงตะเกริ่ม
นะ
อันนั้นน่ะไอหลังคาแดงอ่ะ
กุฏิ
กุฏิอ๋อ
แล้วมีคลองอยู่ฝั่งนี้
กุฏิแล้วเป็นคลองอยู่ข้างหลังนะคะ
ของลุงตาวัน
แม่ตะเคียนก็
โอ้ยนี่
อยู่ทางนี้นะคะเดี๋ยวมาดามพาเดินดูแม่ตะเคียน วัดกว้างค่ะ เข้าไปข้างในไปกราบหลวงตะเกริ่มก่อนหลวงตะเกริ่มให้ของกินเต็มเลยอันนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนนะคะยังไม่ค่อยดังนะคะวัดยังไม่ค่อยดังนะคะ นี่ค่ะแม่ตะเคียน เราเอาแป้งมาเดี๋ยวเรามาถูหวย